น้องป.1 เขาเรียนกันเงียบป.2 นี่โอ้โห คุยกัน วันนี้วันศุกร์แล้วจะให้ผสมคำ ปากเปล่า ครูทำเป็นตัวอย่างหมายความว่าครูโยนคำไปให้ พวกเธอก็สะกดคำแต่ทีนี้ถ้าครูคิดมันก็เป็นคำของครู นะต้องเป็นคำของนักเรียนเองนักเรียนคิด แล้วก็ช่วยกันสะกดคำหมายความว่าผู้ชายโยนคำไปให้ผู้หญิงผู้หญิงสะกดคำเสร็จก็โยนคำใหม่กลับมาให้ผู้ชายสะกดมั่ง นะ Action ผู้หญิงโยนมาเลยนึกได้โยนมาเลย ต้องหอนำนะ
หนังเน็บ
เอา ให้โยนคำแล้วมันสะกดเองอะ <laughs> ให้โยนคำมาเอาโยนผู้หญิงโยน
ใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
เอาดีแล้วดีแล้วเอาผู้ชายโยน
ไป
ฮะ อะไรนะ
ไป
ใบ แล้วมันหอนำตรงไหนใบ เดี๋ยวก็ผีหลอกแล้ว
หนาวหน้าเสีย
เอ้ย
หนาว
หนาวไปแล้วเมื่อกี้นี่มันอะไร
หนาว
ฮะ อะไรนะ ฮะ ให้จะเป็นหอนำได้ไง
ไหนครับ
เอาโยนไปสิ
ไหน หอ ไอ ไหน
ผู้หญิงเอาโยนเร็วๆ
หอ นอ นอ
เอาผู้ชายรีบโยนต่อ ช่วยกันคิดดิคิดแล้วดอกพูดดังๆเลยถ้าเป็นหอนำอ่ะ
เล็ก
ฮะ
หวาน หนาว
เอาพูดที่พูดที่
เล็กหวาน หอ วอ อานอหวาน
อ้าวผู้หญิงโยน
เล็ก
เอ้าผู้หญิงเขาโยนแล้วไงเหล็ก
เอกกอเล็ก
ทีนี้เดี๋ยวครูก็ จะได้เอาคำที่เธอโยนกันไปโยนกันมาเนี่ย ขึ้นมาให้ดู ว่าเหล็ก เขียนเป็นคำมีอะไรบ้าง เราสะกดว่าหอรอเอะกอเหล็กเนี่ยนะ ไว้ดูในคลิปของครูกฤษพลัต หมายความว่าคลิปนี้เธอมีหน้าที่ไป search ค้นในอินเทอร์เน็ต โดยพิมพ์คำว่า อะไร ฮะ อะไรนะ
ของครูกิตภาระ
ถ้าเข้าโป๊ะเลยต้องครูกฤษ2554
2554
ใน YouTube อะนะ